หนุ่มแอฟชมพู่ ยื่นมือช่วยเหลืออดีตนางแบบดัง ผันตัวมาเป็นแม่ค้าขายข้าวต้ม ถือเป็นอีกหนึ่งข่าวที่ได้รับความสนใจไม่น้อย หลังปรากฏภาพและข่าวของอดีตนางแบบยุค 90S จอยติตัส ที่ผันตัวไปเป็นแม่ค้าขายข้าวต้มโจ๊ก แต่เจอผลกระทบจากพิษโควิด-19 อย่างไรก็ตามเจ้าตัวออกมาให้สัมภาษณ์ว่าไม่รู้สึกอาย เพราะอาชีพแม่ค้าเป็นอาชีพสุจริต ถือคติล้มแล้วลุก ตนอยากช่วยเหลือตัวเองและครอบครัว ล่าสุดจอยติตัสได้มีโอกาสมาพูดคุยเปิดใจ เปิดชีวิตในรายการสามแซ่บ ซึ่งจอยเล่าว่าขายข้าวต้มมาแล้ว 4 เดือน ทุกวันนี้น้ำร้อนยังลวกมืออยู่เลย ร้านก็เป็นร้านเล็กๆ หลังคาไม่มี ก็โดนแดดโดนฝนตลอด จอยจึงตัดสินใจเริ่มขายช่วงเย็น 17 นาฬิกาเป็นต้นไป แต่ถ้าหน้าฝนมา จอยขายของไม่ได้เลย ซึ่งจอยก็ไม่มีเงินไปทำหลังคา มันแพง คิดว่าที่อยู่ตอนนี้ก็โอเคแล้ว ถ้าวันไหนฝนตกก็เลือกไม่ขายของ จากนั้นพิธีกรสามแซ่บหนุ่มกรรชัย แอฟทักษอรและชมพู่อารยา ก็ตัดสินใจ ยื่นมือช่วยเหลือถอยรถเข็นคันใหม่ให้ เอาแบบครบครันอย่างดี ซึ่งจอยเผยว่าที่ออกมาพูดคือไม่ได้ออกมาขอ หรือต้องการอะไร แต่น้ำใจที่ทุกคนยื่นให้ก็ขอบคุณจากใจจริง